เอาข้าวกำสองถุง เอาปลา เอาปลาอันนี้ จักบาทจ้า
สามห้าบาทค่ะจานละสามห้า
มันมีกลิ่นปนจ้า เอาปลาย่างค่ะ น้ำพริกปลาย่าง
แพงทุกวัน ลูกค้าน้ำพริกปลาย่างนะคะ
จ้า
ก็ใส่จานเลยค่ะ
เนี่ย เท่าไหร่คะ
สี่สิบบาท
อันนี้ถ่ายจากมุมในบ้านนะ เพราะออกไปถ่ายข้างนอกไม่ได้ร้อน สวัสดีค่ะ <laughs> มาแบบสวัสดีค่ะสวยๆ พบกับสิริณัฐอีกแล้วนะคะนี่วันนี้จะมากิน แป๊บหนึ่งจัดจานก่อนกินเหมือนเดิม เพราะชีวิตคือการกิน เราอยู่กับการกิน เราก็ต้องกินเข้าใจไหมคะ อาจจะได้ยินเสียงพัดลมนิดนึงนะคะ เพราะว่า ร้อนออกไปถ่ายข้างนอกไม่ได้ค่ะฮ้อนอีหลีพี่น้อง นี่ นี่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  นะคะ จะพยายามทำคลิปให้มันสั้นลงนะคะ จะไม่จะไม่จะไม่ทำให้มันยาวเหมือนเดิม เพราะว่า เข้าใจว่าทุกคนขี้เกียจดู แต่ก็นั่นแหละค่ะ ไม่ใช่เรื่องของเรา เป็นเรื่องของคุณ วันนี้กินน้ำพริกปลาย่างนะคะ ปลาย่างเลยจ้า ผักต้ม เหลือกล้วย นี่ก็ผักต้มนี่ก็ผักต้ม นี่ไปอ่ะ อันนี้ผักเดิม ผักเดิมนะนี่ผักเดิมเก็บของเก่ากินนะนี่ ได้อยู่ แซ่บคือเก่าพี่น้อง แซ่บคือเก่าแซ่บคือเก่า พากับมี แซ่บคือเก่า นี่ก็สิเลยออกมาเนี่ยก็ว่าเป็นยังดอกเข้ากินเองเพื่อนทำมันสะอาดอยู่แล้ว มันสะอาดมันดีอยู่แล้วมันเป๊ะอยู่แล้ว ผักชีลาวนี่คือขาดไม่ได้เลยนะเนี่ยอร่อยมากผักชีลาว นี่สาวผักสดฉันก็มี นี่มันนี่แน่ก่อนนะ โอเค นี่จ้าอาจจะมีร่วงบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไร นี่จ้า อุ๊ น้ำพริกปลาย่าง และที่ขาดไม่ได้ ปลาทอด อยู่ตลาด พี่สามสิบห้าบาทได้สี่ตัว เดี๋ยวจัดจานก่อนอ่า ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วหนึ่งนี่ ได้แล้วหนึ่ง น่ากินเด้พี่น้องเห็นปะเห็นปะ อ้าเฮ้ แซ่บ ทั้งหมดนี้ทั้งผักและ น้ำพริกปนนะคะปน ซื้อ รวมถึง วลีเด็ด คนโสดให้เขาหุงข้าวกันไม่ได้คนมาโสดเท่านั้นละเขาหุงข้าวกิน มันเลิศตรงนี้สาว มากินข้าวกันจ้ามากินข้าวกันมานี่เอานี่เด้ออ๋อเดี๋ยว present นิดนึงผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการสบู่สครับกาแฟคอลลาเจน ซิลินัทโซป สบู่ของฉันเองพี่น้องแนมให้เป็นแนมให้เป็นเมล็ดกาแฟได้นี่เมล็ดกาแฟได้นี่เห็นปะเห็นปะอย่าแนมเป็นอย่างอื่นเด้ จะบอกว่า สบู่เนี้ยดีมากฉันจะบอกว่า โยงเขาจะของอีเด้อคุยก่อนคุยก่อนคุยไปคุยคุยคุยไปก่อนอย่าพากินขายของนิดนึงคือ ตอนสมัยนั้นน่ะสมัยย้อนกลับไปเมื่อปีปีที่แล้วนะคะด้วยความที่เราเนี่ยมีคู่เนาะ เราเนี่ยก็ไม่เคยดูแลตัวเองเลยเพราะมัวแต่ทำงานสร้างครอบครัวเนาะเออเราก็ไม่ได้ดูแลผิวพรรณตัวเองแต่พอตอนนี้นะคะ โฆษณาเจ้าของหลายครับสิว่าโฆษณาเจ้าของหลายว่าวินัยอะไรจะเข้ามาโสดเอามันก็สวยดีเนาะฉันจะบอกมาพอวันหนึ่งที่เราอะค่ะมาดูแลตัวเองนะคะหน่อยก็เลยได้ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาซึ่งเทสกับตัวเองแล้วนะคะว่า ใช้ทุกวัน สครับแบบสครับร่างเราได้ดีมากแล้วก็ทำให้ผิวเราแบบ เนียนนุ่มนะคะเนียนนุ่มนะคะแล้วก็มีกลิ่นหอมแล้วก็ไม่ทำให้แพ้ด้วยเพราะว่าเรามีสารสกัดที่มันจะอ่อนโยนแล้วก็บอบบางต่อผิวที่แพ้ง่ายนะคะเน้นให้สครับตัว นี่ จะบอกว่าผิวของสิรินัทนะไม่ได้ขาวต้องบอกก่อนนะคะว่าสบู่นี้ใช้แล้วไม่ได้ขาวนะแต่ใช้แล้วผิวมีสุขภาพที่ดีขึ้นถ้าอยากขาวไปฉีดค่ะไปกินกลูต้าไปกินวิตามินให้ขาวไปเลยแต่สบู่ไม่ว่าจะแบรนด์ไหนยี่ห้อใดก็สร้างเด้อมันไม่ได้ทำให้เราขาวสาวสติตั้งสติอันนี้คือสิรินัทใช้ทุกวันนะคะก็เลยออกเป็น แบรนด์ของตัวเองมาเพราะด้วยความที่อะไรที่ใช้ดีเราก็เอามาบอกต่อนะจ๊ะแล้วก็มีก้อนเล็กก้อนใหญ่เป็นเซตทดลองให้กับใครที่แบบว่าโอ้อยากลองก็ลองได้นะคะใช้ทุกวันผิวดีขึ้นทุกวันผิวดียังไงเนียนนุ่ม มีสุขภาพที่ดี อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยไหมบอสครับผิวด้วยสบู่กาแฟอันนี้นะจ๊ะโอ้ยเอิมเฮียสครับผิวด้วยสบู่กาแฟตัวนี้นะทุกคน สินัทบอกเลย เสร็จเรียบร้อยขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วทำให้ผิวนุ่มทันทีเสร็จเรียบร้อยนะตัวยังไม่ต้องแห้งนะยังไม่ต้องเช็ดตัวออกนะให้ทุกคนทา oil ไปเลยค่ะ baby oil จะทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้นเห็นได้ชัดมากสินัทไม่ได้ขาวนะทุกคนแสงกล้องอะไรเอ่ยมันอาจจะทำให้ดูแบบขาวใช่ไหมแต่สินัทไม่ได้ขาวสินัทเป็นผิวแบบแล้วก็ไม่ได้ดำคล้ำสินัทเป็นผิวแบบน้ำผึ้งเออกล้าพูดกล้าพูดเลยไม่ได้อวยตัวเองว่าโอ๊ยผิวน้ำผึ้งอะไรมันได้แรงสิไม่ใช่สินัทกล้าพูดได้เลยแล้วก็ผิวสินัทคือนุ่มนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นมากนะคะนุ่มแล้วก็ชุ่มชื้นมากกล้าเอาตัวเองกล้าเอาตัวเองการันตีได้เลยเพราะว่าใช้จริงนะเออพอก่อนพอก่อนพอก่อนขายของเยอะแล้วกินข้าวจ้ากินข้าวเดี๋ยวคนจะหาว่าขายของเนาะก็เป็น เออเขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นผู้สนับสนุนหลักใจดี สนับสนุนเจ้าของในการเฮ็ดคลิปสาว กยาวา ร้านประจำร้านเดิมจ้า ก็จะมีผักโขมเนาะผักโขม ของโปรดผักของโปรดนี่เลยเนาะผักของโปรดของซีนัทเลยนะทุกคน ซีนัทมากินผักเนาะกินผักกับน้ำน้ำจิ้มน้ำพริกอย่างสีนะซีนัทกินเขาได้หลาย อืมอืม อืม มาร้านเดิม ก็ เอายางออก พี่น้องผาแซ่บ มาเด้อไผ่ยังมา ไผ่ยังมากินข้าวเที่ยงน่ะ มามา ไปตลาดไหม ไปตลาดเนาะใครที่ไม่เป็นพ่อค้าแม่ค้านี่ก็ ไม่รู้อะไรเลยเนาะ คือแบบ เป็นตายอีโตนพ่อค้าแม่ค้าเนาะของมันขึ้นนะ ของมันขึ้นหลายแห้ง แต่แบบคนเป็นพ่อค้าแม่ค้า เขาจะมาปรับขึ้นเลยอ่ะ เขาก็กลัวว่าจะไม่มีคนซื้อไงเขาจะแบบป้าแก อืมเนี่ย ที่ฉันพูดแบบนี้นะเพราะฉันเองก็เป็นแม่ค้าเหมือนกันไง ฉันก็เลยมีความรู้แบบ เออเข้าใจเข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละฉันก็ซื้อตลาดแถวบ้านจ้า ร้านโปรดร้านเดิมร้านประจำ แสบคือเราอะไรก็แสบ ปลาก็แซ่บอืม อืม อ่ะ กินบะหมี่ดอก กินบะหมี่ดอกจะมาสิเอามากินอ่างคือ เนี่ย ผักชีลาว อันนี้ เอาสินค้ามาโชว์ให้ดู อืม ว่า เผื่อใครอยากใช้ตาม พี่นัทจะบอกงี้นะ เดี๋ยวเคี้ยวก่อน สินัทจะบอกว่า คุณขัดเถอะคุณขัดทุกวันเพราะมันไม่ได้แบบ มันไม่ใช่เม็ดบีดเม็ดเม็ดกาแฟมันคือเม็ดกาแฟที่แบบ เราสกัดมาแล้วอะแล้ว มันไม่บาดผิวคุณอะเข้าใจปะพอมันไม่บาดผิวคุณเนี่ยคุณสามารถใช้ได้เลยทุกวัน และสิ่งที่เหนือการคาดหมายอะไรรู้ปะ สินะโดนทักว่าเฮ้ย เวลาออกแดดอะผิวผ่อง เอาจริงไม่เคยสังเกตตัวเองเพราะว่าเราเรามองตัวเองไม่ออกหรอกเพราะหรือแม้แต่ถ้าอยู่ในร่มก็จะไม่มีใครสังเกตได้เห็นแต่พอเวลาเราออกแดดปุ๊บ ผิวเรามันจะผ่องผ่องเลยอะผ่องแบบชัดเจนเลยว่าเฮ้ยมันเนียนมันนุ่มอะไรอย่างงี้จริงอันนี้เรื่องจริงนะไม่ได้โม้ ให้ลองไปทำดูแล้วจะรู้ว่าจริง เราบอกเลย หน้าไม่สวยแต่ผิวสวย ก็ได้อยู่ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยดูแลที่ผิวเราให้มีสุขภาพให้มีสุขภาพผิวที่แข็งแรง มันก็ดีกว่าป่ะทุกคนถูกป่ะเออ วันนี้ขี้เกียจเล่าเรื่องของตัวเองเล่าเรื่องผลิตภัณฑ์ของตัวเองก็ได้นะ เป็นสบู่สครับกาแฟคอลลาเจนนะ หอมมากหอมน้ำผึ้งมากหอมอะไรก่อน โอ๊ย บ้าบอ อืมอร่อย อร่อยมากเลยทุกคน อืม เนี่ย เห็นป่ะ เนี่ย กินไปแซ่บไปคนเดียว นี่เห็นไหม ฉันก็มีความสุขได้ในแบบของฉันแหละเธอ นี่ว่าจะทำคลิปให้มันสั้นๆนะ มันปาไปสิบกว่านาทีแล้วเนี่ย ทำไงเนี่ย ไม่ตัดหรอกเอาลงมาทั้งนี้แหละทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แหละเอาลงทั้งยาวๆอ่ะดูก็ดูไม่ดูไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน กินปลาบำรุงสมอง เขาเสียมาตัวอีก เนาะ นี่ชะอมชะอมเป็นสิ่งที่ชอบเหมือนกันตอนแรกกินไม่เป็นนะเพิ่งมากินได้ตอน ตอนอายุ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ตอนนั้นนะสมัยนั้น เป็นไรแล้วมั้ง เดี๋ยว เอาพักอันนี้โดนใจไหม เป็นขาเก้า แบบ แบบแพ้พี่น้องเลย อืม หลวงอ่ะ ปีกล้วย อ๋อ แซ่บ อืมนี่นะ อืมอือหนาม เฮ้ยพี่น้อง ร้อนอ่ะ ร้อนไหมทุกคน ร้อนเนาะ ร้อนอีหลี ร้อนอีหลีว่าไม่ร้อนอีเด็ก น้ำพริกปลาย่าง ผงชูรสเยอะ แบบ หมดห่อแล้วทุกคน โอ๊ย ปิว อืม อืม อร่อย วันนี้ เอาสู้ช่วง กินอย่างจริงจัง เดี๋ยว อย่าถามเด้อว่าข่อยสำเนียงหยังสำเนียงสุรินทร์จ้ะข่อยเป็นคนสุรินทร์ จริงจังกับการกินอืม เนี่ย มันกินอะไรแล้วเนี่ย มันโดนหลายสิมันมีคนเบิง กระซัง มัน มาแมน เรื่องของฉัน ฉันมีหน้าที่ให้กิฟเนาะอืม ฉันมีหน้าที่กินเนาะ แค่กสิต่างกองกินไปเลย อืมผู้ชายแพ้ ขอไปก้อนข้อนึง อืมพี่น้อง แซ่บ ปลากระเสียบ ปลาอร่อยนะเนี่ยปลาทอดเนี่ย รสชาติดี อร่อย อร่อยมาก อันนี้ อะไรนะ ดอกแครเหรออ๋อต้นแครเหรอใช่ไหม ที่มันดอกขาวๆอะแครนี่ ใช่ อืม เนี่ย อือทุกคน จีน่าอยากจะบอก นั่งอยู่ตรงเนี้ยกลิ่นหอมของสบู่หอมห่วยห่วยเลยพี่น้อง ก้อนใหญ่คุ้มมากทุกคน หนึ่งร้อยกรัมก้อนใหญ่คุ้มมาก บอกเลย ก้อนใหญ่คุ้มจริงๆ เออ มันบาดมือแม่หมดอ่ะ หอมมากสบู่อะไรก่อน สบู่สครับกาแฟคอลลาเจนบายสิรินัสโซปนี่ค่ะ น่ะอ๋อลายร่มเขาทอง ฝากถึงผู้บ่าวที่จะเขามาจีบเนาะค่ะ บ่ต้องเขามาแล้วก็ได้ โอ้ย บ่เป็นหยังน้องเข้าใจ <laughs> กว่าจะได้กินก่อนเดี๋ยวเราอ่าน เอาบันนี้สูง เรียม เรียมอย่างเงี้ย อืม เมื่อคอยตัวขึ้นปลาถ้วย เมื่อคอยเซก่อน เอาล่ะ พี่น้องค่ะ ฝากผลิตภัณฑ์ แบรนด์ แรกของสีนัทด้วยนะคะ สบู่สครับกาแฟคอลลาเจน สารสกัดจากสมุนไพรล้วนๆ เออ ถามว่ามีอย่างแน่จำบ่ได้คือกัน แต่ว่า เดี๋ยวสิลงไปให้ในเพจสิริณัฐแบรนด์นะคะสิริณัฐแบรนด์ เข้าไปค้นได้เข้าไปดูกันได้นะคะ ฝาก แบรนด์น้องใหม่ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยหาซื้อกันได้ทักแชทเขามาซื้อกันได้จ้า ถ้าไม่อยากลองก้อนใหญ่ลองก้อนเล็กก่อนก็ได้ แต่อยากจะบอกว่าก้อนใหญ่คุ้มกว่าแล้วก็ที่สำคัญนะทุกคน การันตีได้นะว่าใช้ดีจริงๆเพราะผิวสีนัทดีขึ้นดีขึ้นจริงๆเออเนาะเพราะว่าสีนัทเทสกับตัวเองแล้วนะคะ และเดี๋ยวอะไรยังไงสอบถามเข้ามาในแชทเนาะ แฮม อิ่มแล้วก็เหลือก็เก็บไว้เก็บไว้กินมื้อหน้าเนาะจ้าก็สิยัดใส่ตู้เย็นคือเก่า <laughs> สำหรับมื้อนี้สินายกะ มานั่งกินข้าวคือเก่ากินข้าวยังไงให้ได้ feel ก็คือกินข้าวนั่งกินข้าวกับตัวเองนะคะเปิดตัวแบรนด์ของสิริณัฐเองนะคะ ฝากทุกคนอุดหนุนด้วยเด้อก็คลิปหน้านะคะ จะพาไปกินอะไร ที่ไหนกินที่บ้านกินที่ข้างนอก กินที่ไหนอะไรยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ในช่อง Sirinat Channel นะคะ S I R I N A T Sirinat Channel นะคะ ในช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามใน Facebook เออ Facebook สิริณัฐชอบสะอาดด้วยนะคะ คนงามคนโก นะคะเฮงหลัดนิคมหลัดกับบ้าง เออ ฝากน้ำด้วยจ้า ฝากช่องน้อยๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝาก เอ่อเพจ สิริณัฐแบรนด์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันของทุกคนด้วยนะจ๊ะ ฝากอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของสิริณัฐด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สิริณัฐไปแล้ว สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน